สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อันนี้เราให้ดูถึงสาเหตุของไฟไหม้นะครับ เกิดจากการอาร์คของสวิตช์ไฟนะครับ เรานั่งอยู่ในบ้านอยู่ในอาคารอยู่ในเรือนนะครับ เราก็จะมีแบบนี้นะครับ ไฟซึ่งเราเปิดสวิตช์ไฟไว้นะครับ เราจะได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน เราก็เลยมาดูนะครับ มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ ปลั๊กไฟสวิตช์เสียซะแล้วนะครับ นี่นะครับสวิตช์ไฟเสีย เราก็เห็นไฟแลบอยู่ภายในนะครับ เนี่ยแล้วก็มีแบบนี้นะครับ มีหยักใยมีใยแมงมุมอยู่ในปลั๊กนะครับ แล้วถ้าไฟตรงนี้นะครับเขาแลบออกมานะครับ แล้วก็มาติดที่ใยแมงมุมนะครับ แล้วถ้าปลั๊กตัวนี้ติดอยู่กับไม้อาคารเก่า ห้องแถวเก่าอาคารเก่าโรงเรือนเก่านะครับ จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องเดานะครับ เอาให้ดูนะครับ ไฟแลบนี่นะครับแลบเป็นไฟประกายไฟอยู่ด้านใน แล้วถ้าเขาแลบแล้วเขาออกมาด้านนอกล่ะครับ เนี่ยเราไม่คาดคิดนะครับว่าปลั๊กไฟมียี่ห้อนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่จริงๆก็คือคาดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอยู่ที่กาลเวลานะครับ ตัวนี้ติดมาตั้งแต่ปี 45 นะครับ 45 นี่จะ6 64 แล้วนะครับ จะ65 45 ก็จะ 20 ปีนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ ก็จะติดติดดับดับอย่างนี้นะครับ 45 19 ปีนะครับ หลายคนไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับปลั๊กไฟนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสำรวจกันหน่อยนะครับว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราขืนใช้ทนใช้นานนะครับ เราจะบอกว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ เราก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่เปลี่ยนหมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องดูสายด้วยสายไฟนะครับ ถ้าสายไม่ดี เราก็ต้องไปดูตรงทางเดินสายไฟนะครับ ว่าสายไฟเนี่ยผ่านมามีลูกเบรกเกอร์ ลูกย่อยนะครับ หรือว่าเบรกเกอร์ย่อยอะไรบ้างนะครับ ถ้าเขาช็อต spark arc ไหม้นะครับเขาก็จะตัดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องตัดนะครับ แล้วถ้าเกิดมันช็อตไฟไหม้ขึ้นมานะครับ มันไม่ทันตัดก็เรียบร้อยไปทั้งหลังแล้วนะครับ ถึงจะเป็นปูนก็เถอะนะครับ ปูนเก่าๆนี่ไฟติดดีนักนะครับ ไม่ใช่ปูนไฟจะไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาให้ดูนะครับ เราถ่ายทำให้ดูสดๆเลยนะครับ ในสำนักงานนะครับ ในโต๊ะที่ทำงานนะครับ ระหว่างที่เราทำงานอยู่นะครับ เราก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ถามว่าถ้าเราไม่อยู่ล่ะ แล้วเราไม่ได้ยินเสียงล่ะ มันก็จะ spark อย่างเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดมันก็จะไหม้ติดไฟ ถ้ามันติดแล้วไม่ลามก็โชคดีไปนะครับ แต่ถ้าติดแล้วมันลาม ก็ ถือว่า โชคร้ายนะครับ ก็นำมาเป็นอุทาหรณ์นะครับ มาเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับท่านที่มีปลั๊กไฟสวิตช์ไฟที่ใช้งานนานๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ ต้องเช็ค ดูให้ดีนะครับ หาช่างไฟที่ไว้ใจได้เข้ามาดูให้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราก็ นำมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว คงไม่ต้องดูก็ได้เปลี่ยนมันก็จะเหมือนของใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็จะเหมือนของใหม่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดไฟ มันเป็นแบบนี้นะครับ มีเขม่ามีหยักใยมีใยแมงมุมนะครับ ตัวนี้เป็นเต้ารับเก่านะครับปลั๊กเก่าเราต้องเปลี่ยนเป็นปลั๊กใหม่นะครับ ปลั๊กใหม่เต้ารับใหม่ก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ แผงใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็ลูก ปลั๊กก็จะสวิตช์ก็จะใหญ่กว่าด้วยนะครับ ของเก่ากับของใหม่จะผิดกันนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ระวังนะครับ เตือนภัยจาก วิชาชีพช่าง นักประติดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เราจะเอาคลิป รุนแรงคลิป ที่มีปัญหาคลิปที่ สร้างปัญหาแล้วก็คลิปที่แก้ปัญหา มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ รักษาสุขภาพ ให้ปลอดภัยด้วย สวัสดีครับ